น้องเกลบุกบ้านลุงเคน นั่งเล่นกับพี่ๆ จังหวะหันมาเรียกคุณแม่ เสียงเพราะมาก เป็นอีก 2 ครอบครัวที่สนิทกันสุดๆ ไปมาหาสู่กันทุกครั้งที่มีเวลาตรงกัน ระหว่างบ้านของซุปตา ชมพู่อารยากับหน่อยบุษกรและเคนธีรเดช ล่าสุดค่ะชมพู่อารยาได้พาลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลไปเล่นที่บ้านของป้าหน่อยลุงเคน โดยมีพี่คุณพี่จูนคอยเป็นพี่เลี้ยง และเล่นกับน้องๆไม่ห่าง งานนี้ชมพู่อารยาก็ไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศมาฝากซึ่งเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและดีต่อหัวใจจริงๆ และยิ่งช็อตที่น้องเกลกำลังนั่งชิวๆกับพี่คุณนั้น หนูน้อยก็หันมาเจอชมพู่อารยาที่แอบถ่ายอยู่ด้านหลัง พร้อมกับพูดเสียงชัดแจ๋วอย่างไพเราะว่า คุณแม่ ทำเอาคนที่ฟังใจฟูไปเลยจ้า
พี่คุณยังโง่เลย
ไปไหนอะ
กอดยังไงลูกไปกอดพี่จุนดิไปกอดพี่จุนดิ
ทำเร็วเร็วเร็วอ่ะฉันไม่ทำกลับบ้าน ทำเป็ดก่อนนะ
พี่กุล
ขอดูเป็ดกอดหน่อยดิ
ต้องจับเส้น
เออพี่ต้องจับไว้นะ
ใช่
พี่ต้องจับไว้นะ
นั่ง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 
แต่น้ำมันไม่ถึงนะลูกเกล
เห็นไหมแต่น้ำมันไม่ถึง
น้ำมันหายอ่ะ
แต่ถ้ามันมีน้ำให้มันเกลียวก็ เนื้อตัก
พี่จ๋าเบาๆ
จ๋า น้องระวังหน้าทิ่มนะ
เมื่อกี้เห็นมันวิ่งไล่กันอีกแล้วอะ
ใครวิ่งไล่กัน
แล้วก็เห็นแมลงวันมันไม่รู้หรอก
ปลาเหรอ ปลาวิ่งได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ โน่นนะ เนี่ยเห็นปะ
มาแรงมาแรง
นู่นนู่น
วิ่งไปทางนู้นแล้วมาแรง
นู่นนู่นนู่น เห็นไหม
มันดักแมลงอยู่
นั่นแหละ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ